สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .5 ที่รักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนเรื่องคำที่มาจากภาษาต่างประเทศ ซึ่งวันนี้คุณครูจะพาไปดูที่คำที่มาจากภาษาอะไรเอ่ย นักเรียนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะค่ะวันนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้คำที่มาจากภาษาอังกฤษค่ะ อันดับแรกนะคะ คุณครูก็จะพามาดูหลักการของการยืมคำภาษาอังกฤษมาใช้ในภาษาไทยนะคะ 1. การทับศัพท์ โดยการถ่ายเสียงหรือถอดอักษรจากคำที่มาจากภาษาอังกฤษ โดยวิธีการทับศัพท์นั้นมีจำนวนมาก ซึ่งคำบางคำนะคะ ราชบัณฑิตยสถานนะคะ ได้บัญญัติเป็นคำไทยแล้ว แต่คนไทยนิยมใช้ทับศัพท์มากกว่า เพราะเข้าใจง่ายสื่อสารได้ชัดเจน 2. การบัญญัติศัพท์ เป็นการยืมคำโดยรับเอาเฉพาะความคิดที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นมา แล้วสร้างคำขึ้นมาใหม่ ซึ่งจะมีเสียงแตกต่างไปจากเดิม โดยเฉพาะศัพท์ทางวิชาการ จะชอบใช้วิธีการนี้มาก 3. การแปลศัพท์ วิธีการนี้จะต้องใช้วิธีการคิดแปลคำภาษาไทย ให้มีความหมายตรงกับคำในภาษาอังกฤษ นักเรียนพร้อมกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูตัวอย่างคำที่มาจากภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ มาดูที่คำแรกกันเลยนะคะคำว่าการ์ตูน การ์ตูน คลินิก คลินิก ดูไปพร้อมๆกันนะคะนักเรียนคำที่มาจากภาษาอังกฤษนั้นจะมีคำว่าอะไรบ้าง เทคโนโลยี เทคโนโลยี กิฟ กิฟ ครีม ครีม คอนกรีต คอนกรีต คุกกี้ คุกกี้ เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ แล้วก็จะไปเร็วกันหน่อยนะคะ เชียร์ เชียร์ โชว์ โชว์ แท็กซี่ แท็กซี่ แท็กเตอร์ แท็กเตอร์ บล็อก บล็อก แบคทีเรีย แบคทีเรีย มอเตอร์ มอเตอร์ ไมค์ ไมค์ ล็อก ล็อก เครดิต เครดิต นิวเคลียร์ นิวเคลียร์ โน้ต โน้ต เต็นท์ เต็นท์ เทอม เทอม คอนเสิร์ต คอนเสิร์ต คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ แก๊ง แก๊ง คริสต์มาส คริสต์มาส กัปตัน กัปตัน แก๊ส แก๊ส เกม เกม คำสุดท้ายนะคะคำว่า กราฟ กราฟ เมื่อสักครู่นักเรียนก็ได้ดูตัวอย่างคำที่มาจากภาษาอังกฤษกันแล้วนะคะ คุณครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้กลับไปทบทวนบทเรียนของเรา ได้ไปฝึกสังเกตคำที่มาจากภาษาอังกฤษนะคะ ว่าเขามีลักษณะยังไงนำมาใช้ยังไง ค่ะ วันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย